สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนกับผมแชมป์พีรพลวันนี้ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับคือแชมป์มันจบไปแล้วนะฮะตอนนี้มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะหนีตายได้บ้างตอนนี้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตกชั้นฉะนั้นเขาต้องชนะเพื่อหนีไอ้ตำแหน่งเหล่านี้แหละครับเหลือแค่สามนัด บี ซี เทโรอยู่อันดับสิบหกนะครับหากอยากอยู่รอดต้องชนะแต่โจทย์มันยากครับเพราะว่า บี ซี เทโรนั้นต้องบุกไปเยือนรองแชมป์อย่างเมืองทองแพ้ก็จบชนะเพื่อต่อลมหายใจได้หรือไม่จัดไป บี ซี ครับในชุดขาวนะครับบุกมาเจอรองแชมป์เมืองทองในชุดแดงโดนรับน้องก่อนเลยมาริโอยูรอฟสกี้ครับนาทีที่ยี่สิบนะครับเช็คบินเข้าไปเมืองทองนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ เข้าครึ่งหลัง บี ซี บอกว่าต้องยิงให้ได้แล้วได้ลูกที่จุดโทษนะครับโฟเดยาคิเต้กองหลังไอวอรี่โคสต์ไล่มาแล้วเสมอแล้ว หนึ่งหนึ่ง นะครับเทโรบูแหลกต้องการสามแต้มคุณผู้ชมครับแต่เหมือนกับจะไม่มีดวงดูทางด้านวิชามีโอกาสซัดแต่ไปชนเสานะครับ โอ้โหเอาโอกาสทอง ก่อนจบเกมแป๊บเดียวครับคนเดิมวิชาญคราวนี้โขกหันหลังนะเป็นประตูชัย บี ซี บุกมาชนะรองแชมป์ สองหนึ่ง ดูตารางกันครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ มาดูกันนะครับ บี ซี เทโรยังอยู่อันดับที่สิบหกนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมดู สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก คะแนนมันใกล้เคียงกันมากทางที่ดีเทโรอีกสองนัดที่เหลือเนี่ยนะครับควรจะชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแต่โจทย์มันยากเพราะว่านัดต่อไป บี ซี เทโรเจอกับแชมป์เก่าบุรีรัมย์โอ้โห แค่ฟังก็เหนื่อยแล้วนะฮะบุรีรัมย์เขาได้แชมป์ไปแล้วแต่มาตอนนี้มีลุ้นทำสถิติใหม่คือดาวซันโวดาวซันโวสูงสุดประวัติศาสตร์คือ ยี่สิบหก ลูกในหนึ่งฤดูกาลกองหน้าดามว่าดิโอโก้ยิงไปแล้ว ยี่สิบเก้า เท่ากับ ยี่สิบเก้า นี้เป็นสถิติใหม่แต่ยังเหลืออีกสามนัดพี่เดียโก้แกจะลากสถิตินี้ไปไกลเพียงใดบุรีรัมย์แชมป์ปีนี้เปิดถิ่นเจอกับอันดับสิบสี่สระบุรีครับ บุรีรัมย์ครับ ในชุดเข้ม ไม่มีความปราณีแล้วครับเริ่มมาจิลเบโต้กองหน้าบราซิลอีกคนหนึ่งนะครับนี่เป็นประตูที่สิบแปดและ หนึ่งศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกสี่นาทีโกซุนเกะมิดฟิลด์ Korean ซัดเน้นๆโดนๆ สองศูนย์ ครับเข้าครึ่งหลังคือเดียโก้โชว์เด็กคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับดาวซันโวปีนี้ สามศูนย์ นะครับ หนึ่งนาทีถัดมาเดียโก้ลุยซันโตแปดลูกที่สองตัวเองเป็น สี่ศูนย์ เอาบอลกลับบ้านเลยไหมพี่เอาครับพี่แกโขกเข้าไปอีกนะครับเป็นแฮตทริกครับเหมาสาม ห้าประตูต่อศูนย์นะครับและนาทีสุดท้ายคุณผู้ชมครับมีทางด้านของดาวรุ่งอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับหกประตูต่อศูนย์ครับเป็นการฉลองแชมป์อย่างสุดยิ่งใหญ่นะครับมาดูตารางดาวซันโวกันนะครับว่าเป็นอย่างไรดูครับ สามสิบสองประตู นำอันดับสองไปกระจุยกระจายครับและที่น่าสนใจคือห้าคนเป็นคนบราซิลหมดเลยนะครับส่วนบุรีรัมย์เป็นยังไงไหนดูซิตาราง เขาจะลุ้นสถิติหนึ่งฤดูกาลไม่แพ้ใครเลยและถ้าเกิดชนะสองนัดที่เหลือนี่ก็จะเป็นสถิติทำคะแนนสูงที่สุดด้วยนะครับ